ชะเอม โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
เป็นนักเรียน
ทำไมถึงอยากเป็นนักเรียนคะ
แต่ได้เรียนหนังสือ
เฟิร์น โตขึ้นอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อยากเป็นนักเรียนค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอมรวรรณสาผู้น้องกันใครค่ะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ
ดูคุณหนูอยากเป็นโซเล่ค่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นซินเดอเรลล่าคะ
หนูอยากสวยค่ะ
หนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ
หนูอยู่โรงเรียนครูเก๊ก
ครูอะไรบ้างคะ
ครูทรายแล้วก็ครูขวัญค่ะ
คุณครูใจดีไหมคะ
คุณครูใจดีค่ะ
แตงไทยดื้อไหมคะอยู่ที่โรงเรียน
ไม่ตื้อค่ะ
เกเรเพื่อนไหมคะ
ไม่เกเร
ขอบคุณค่ะ